ตอนนี้นะคะ เมนูเด็ดของร้านนี้ก็มาแล้วค่ะ เราไปรอดูเลยว่าเป็นอะไรนี่มาแล้ว ตอนนี้นะคะเขาฉลองร้านเปิดใหม่ค่ะทุกคนซื้อ 1 ถาดแถมไปเลยอีก 1 ถาดค่ะ บอกเลยว่าใครอยากกินพิซซ่าต้นตำรับเนี่ยไอรีรับรองเลยว่าต้องมาที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ LIN AROUND THE WORLD ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้นะคะ ไม่ว่าอะไรไอรีนจะมารีวิวให้เพื่อนได้ดู ได้เห็นในแบบสไตล์ของไอรีนเองค่ะ และวันนี้นะคะไอรีนอยู่ที่
Alberto Pizzeria and Sport Bar ตั้งอยู่บริเวณล็อบบี้ โรงแรมโนโวเทล กรุงเทพฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
มาที่นี่คุณจะได้สัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ของการรับประทานอาหารแบบต้นฉบับของอิตาเลียนแท้ๆ เคล็ดลับความเป็นต้นตำรับคือ การอบด้วยเตาฟืนทำให้เราได้สัมผัสกับรสชาติของพิซซ่าที่แท้จริง นอกจากนี้ยังมีอาหารอื่นๆอีกมากมาย ตามวิถีของอาหารอิตาเลียน จากเชฟชาวอิตาเลียนที่มีประสบการณ์การทำอาหารจากทั่วโลก 21 ปี นอกจากพิซซ่าแล้ว เขายังมีเมนูอื่นๆอีกมากมาย ตอนนี้นะคะไอรินก็อยู่ภายในร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ บรรยากาศของร้านนะคะ จะมีทั้งแบบ indoor แล้วก็ outdoor ค่ะ แต่ว่าไอรินเลือกแบบ outdoor เพราะว่าบรรยากาศข้างนอกเนี่ยดีมากแล้วก็วิวสวยมากเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้เนี่ยอาหารเริ่มทยอยเสิร์ฟมาแล้วค่ะ ไม่รอช้าค่ะ เราไปเริ่มชิมกันเลยค่ะ เมนูแรกที่ไอรินจะชิมนะคะ นี่เลย Alberto Pizzeria ค่ะ เราไปเริ่มชิมกันเลยค่ะ มาเลยค่ะ พิซซ่านะคะโรยด้วยหน้าเห็ดทัฟเฟิลค่ะ นี่เห็นไหมคะเห็ดทัฟเฟิลเยอะมาก หอมเห็ดมากค่ะทุกคน เนื้อซอสเข้มข้นมาก อร่อยมาก ตอนนี้นะคะเขาฉลองร้านเปิดใหม่ค่ะทุกคนซื้อ 1 ถาดแถมไปเลยอีก 1 ถาดค่ะ บอกเลยว่าใครอยากกินพิซซ่าต้นตำรับเนี่ยต้องมาที่นี่ค่ะทุกคนติดใจแน่นอน และเมนูต่อไปที่ดีจะกินนะคะ นี่เลยค่ะ สปาเกตตี้ค่ะ ไปชิมกันเลย อันนี้เขามีเห็ดทัฟเฟิลด้วยนะคะว้าว โอ้โห เส้นหนาและใหญ่มากค่ะ กลิ่นเนื้อซอสของเขาหอมมากค่ะทุกคน ต้องกินอีกคำหนึ่งเพราะอร่อยมาก อาหารที่นี่นะคะ เป็นรสชาติอิตาลีแบบดั้งเดิมค่ะ อร่อยมากทุกคน 10 10 ไปเลย ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเมนูส่วนใหญ่ที่นี่เนี่ยเขาจะท็อปปิ้งด้วยเห็ดทัฟเฟิลค่ะ เพราะว่าเห็ดทัฟเฟิลเนี่ยเป็นวัตถุดิบชั้นดีมากๆ รับรองเลยว่าใครมากินอ่ะติดใจแน่นอนค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เมนูเด็ดของร้านนี้ก็มาแล้วค่ะ เราไปรอดูเลยว่าเป็นอะไรนี่มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ว้าว
ในระหว่างที่เรากำลังรีวิวอยู่ เราได้รับเกียรติจากเชฟจิออร์ดาโนเข้ามาเสิร์ฟเนื้อทีโบน วัตถุดิบชั้นเลิศที่เป็นเมนูห้ามพลาดของที่นี่ ซึ่งเนื้อชิ้นนี้นำเข้าจากประเทศไทยของเรานั่นเอง
และนี่นะคะก็เป็นเนื้อทีโบที่เชฟเอามาให้ดูเมื่อกี้ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลยว่ารสชาติจะเป็นยังไง แต่ต้องบอกก่อนว่าลินยังไม่เคยลองกินเนื้อเลย แต่ว่าอยากลองกินที่นี่เป็นที่แรก ตื่นเต้นนะเพราะว่าไม่เคยกินเนื้อ แล้วเนื้อสีชมพูมากเลยนะ เราไปกินเมนูที่ 3 ต่อกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ กลิ่นหอมนะคะ รูปร่างหน้าตาเขาห่อด้วยแตงกวานะคะ แต่ว่าข้างในเนี่ยยังไม่รู้ว่าเขาห่อด้วยอะไร เดี๋ยวเราลองชิมก่อนค่ะ รู้สึกว่าตัวซอสของร้านที่นี่จะเข้มข้นมาก และเมนูที่ 4 นะคะสปาเกตตี้หมึกดำเสิร์ฟคู่กับกุ้งแม่น้ำย่างค่ะ เราไปลองชิมกันว่ารสชาติจะเป็นไง เส้นเขาเยอะมากเลยนะคะ นี่ต้องกินแบบร้อนๆเลยอร่อยแน่ มากุ้งนี่เลยกุ้งตัวใหญ่มาก มาค่ะ เรามาชิมกันเลย พอกินเข้าไปแล้ว ตอนแรกคิดว่าไม่เผ็ดนะ แต่มีความเผ็ด เรามาชิมกุ้งกันดีกว่า อ้าว อ้าว ทุกคนมันเข้ากันมากเลยอะทั้งปลาหมึกกับกุ้งอะกุ้งคือเด็ด นี่ของโปรดอะไรเลย อันนี้นะคะจะเป็นเมนูแนะนำของร้านนะคะ ห้ามพลาด
ร้านอาหารที่นี่เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 11 โมงถึงเที่ยงคืน มื้อกลางวันเสาร์และอาทิตย์ เที่ยงถึงบ่าย 2 ครึ่ง มื้อค่ำ 5 โมงครึ่งถึง 4 ทุ่มครึ่ง
และที่สำคัญเลยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมดูให้จบนะคะ เพราะว่าท้ายคลิปเนี่ยเรามีแจก gift voucher ด้วยค่ะ เมนูต่อไปนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าชื่ออิตาเลียนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร แต่ว่าไอรีนจะเรียกว่าปลาหมึกชุบแป้งทอดนั่นเองค่ะ นี่ชิ้นใหญ่มากค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะเป็นปลาหมึกนะเห็นยาวๆแบบนี้เนี่ยดูดิยืดด้วย นี่เลยตัวซอสของเขานะคะ ตักแบบนี้เลย มีมะนาวด้วย เอามะนาวบีบลงไป บีบเลยค่ะ โอ้โห อร่อยมากมะนาวเปรี้ยวมาก มาเรามาชิมพิซซ่ากัน มา นี่ โอ้โห มีผักด้วยพิซซ่าหนามาก
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
มาค่ะ เดี๋ยวไอรินจะกินในแต่สไตล์ของไอรินนะคะ ขอห่อเลยนะคะ นี่เลย เพราะว่ามันได้คำใหญ่ไง คือเหมือนโรตีเลยอะ <laughs> มันคือพิซซ่านะ ต้องกินฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้นะคะเขามีเห็ดทัฟเฟิลเยอะมาก เดี๋ยวลองชิมเห็ดทัฟเฟิลบ้าง รสชาติเป็นไง กินแบบแหวกแนวสไตล์ไอรินไปหน่อย แต่ว่ารับรองเลยว่าอร่อยจริงๆ และนี่ก็คืออาหารแอลเบอร์โตพิซซ่านั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากลองมากินอาหารอิตาเลียนเนี่ยไอรินแนะนำร้านนี้เลยบอกเลยว่าดีมากๆค่ะ และตามสัญญาเลยนะคะไอรินมีแจกคูปอง gift voucher ด้วย เพียงแค่กดแชร์วิดีโอนี้ออกไปแล้วแท็กเพื่อน 3 คนค่ะ พร้อมแคปหน้าจอส่งมาที่ LINE ไทกูค่ะ แค่นี้ก็ได้ลุ้นรับสิทธิ์แล้วค่ะส่วนวันนี้นะคะไอรินขอตัวไปกินก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ